สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะพามาชมรถนะคะ สองแสนมีทอนนะคะ สองแสนมีทอนนะคะ ทอนหน่อยทอนหลายกะว่าทอนนะคะเนาะ ถือเงิน สองแสนมามีเงินทอนกลับบ้านแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ใบดันหน้าและผานหลังนะคะ อุปกรณ์ใบดันหน้าและผานหลังนะคะ คันต่อไปนะคะคูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด นะคะคูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ ถือเงินมา สองแสน มีทอนกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถือเงินมา สองแสน มีเงินทอนกลับบ้านแน่นอนนะคะ ทอนหน่อยทอนหลายกะว่าทอนเนาะค่ะ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ใบด้านหน้าและผานหลังเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ใบด้านหน้าและผานหลังเหมือนกันนะคะสองคันนี้นะคะ รถที่ร้านรถจอดอยู่ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์ม ตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สองศูนย์สี่ หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าสี่สองหกสี่ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ค่ะ ศูนย์เก้าสี่สองหกสี่ศูนย์เจ็ดเก้าแปด นะคะ ศูนย์แปดห้าแปดห้าสองเก้าห้าหนึ่งห้า นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ สอบถามขอดูรูปขอดูคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ